ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอีกวิวหนึ่งค่ะ ของบ้านคุณกำภูนะคะ ตอนนี้ต้นไม้เริ่มสูงขึ้นมาน่าจะประมาณเมตร เดี๋ยวมาเดินดู รอบๆสระน้ำก็ยังเขียวเหมือนเดิมอุ้ยต้นกล้วยสูงขึ้นเยอะเลย ถึงเอวถึงอกแล้วนะกล้วยเนี่ย อ่า เริ่มสวยแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งบ้านแล้วกัน สะเดาสะเดาแตกยอดแล้วอะ ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ สะเดามัน ขมหน่อยๆอืมแต่ว่าแก่ได้ที่แล้วแหละกินสะเดาดิบได้เนี่ย ทำ <laughs> อะไรของเขา
เดี๋ยว
อืม ใครมีมะกรูด มาแลกมะนาว ดินเริ่มดีขึ้นเนาะ
ก็เริ่ม
อันนี้ใส่ปุ๋ยคอก ขี้วัวถุงละยี่สิบบาทใช่ไหม ดูใครมีวัวนะขายขี้วัวอย่างเดียวก็รวยแล้ว
อันนี้เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะฮะ อ่า ตามมะพร้าว ตามสภาพฮะตามสภาพไม่เป็นไรครับ ง่ายๆกินมะนาวต้นนี้เราก็อาจจะไม่ต้องซื้อแล้ว
ทำน้ำมะนาวเย็นๆเนาะน้ำผึ้งมะนาว
อ่าฮะ
อ่ะจองไว้เมนูน้ำผึ้งมะนาว อ่ะต้นที่สอง
โอ้โหลูกหล่นยังไม่ได้ปลูกเลยมีลูกแล้ว
มีลูกมาด้วย หน่วยก้าน พอจะเป็นชาวสวนกับเขาได้ไหมคะ ไอ้เรื่องใจเนี่ยเกินร้อยค่ะแต่เรื่องแรงกับความรู้เนี่ย
<laughs> ยังต้องปรับปรุงนะฮะ
<laughs> น่องโอเคนะน่องใหญ่เหมือนชาวสวนละ กล้ามเกริมก็พอได้อยู่นะ
ช่างภาพมานั่งวิจารณ์หรือว่ามา
<laughs> แต่ถ้าจับจอบนี่ <laughs> ต้องพัฒนานะคะ
ยังเกะกะตัวเองอยู่นะฮะว่ามันจะไปยังไงมันจะไปกระแทกยังไง
<laughs> เออให้ระวังนะคะเดี๋ยวมันจะหมดแนวหมดแนวเด้อ
เออเขาจับกันยังไงเนี่ย
<coughs>
รากไม่ค่อยจะเดินเท่าไหร่นะ
เอานะมันอยู่ในดินเดี๋ยวมันก็เดิน
เอ่อรู้สึกว่าจะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
โอ้โหตอนขายเลย ตอนแล้วเอาไปฝากขายเลยนะ
ถ้ารากของต้นไม้มัน มันดีนะรากมันเดินแข็งแรง มันก็จะทำให้งามเร็วอันนี้คือรากยังอ่อนมาก
เอาเอาปุ๋ยลงก่อน
มาก็ช่วยนิดนึง
<laughs> ต้องให้ช่วยจับกัน อ่ะเรียบร้อยวันนี้ได้สองต้นละ มาต้นต่อไป
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้โห
เอา
ดินนี่ล่มจริงเลย
โอ้โห
อ่ะไม่ต้องใส่กันละ
ดี อ่ะต้นที่สาม อืม คืออยู่ตัว คืออยู่ได้นี่ <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มะนาวครับ
เพื่อนบ้านค่ะ
มะนาวแป้น ทานข้าวหรือยังพี่แมง
อืม
ทำไมไม่ซื้อไอ้ท่านมาปลูกมั่งอ่ะ
อะไรคะ
โอนครปฐม
ส้มโอเหรอกลัวมันปลูกไม่ติดเลย
เออ
นี่จะซื้อมาปลูกอยู่
ส้มโอเนาะ
เขาว่าส้มโอดูแลยากใช่ไหม
ก็เหมือนส้มนี่แหละ
เหรอ
แต่ว่ามันต้องระวังหนอนเข้าต้น
อืม
มีคนรดน้ำแล้วรอดแน่
ทีแรกมีคนบอกว่าดินขุดใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้าปลูกนะไม่รอดหรอก เฮ้ย รอด ไม่รอดไม่รอด
วัดเวียงควันน่ะ
ครับ
เจอพี่ต้อมค่ะพี่ต้อมแฟนคลับ
ครับ
บ่รออยู่
แฟนคลับแหมแวะมาทักทายกันนะคะ
อืม
เอามีไลฟ์สดด้วยเหรอ
<laughs> มาถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ
อืมอ่ะถ่ายรูปกัน
โชคดีจังวันนี้ที่ว่าแวะมา
ครับ อ่ะมาถ่ายรูปกัน
เหรอ <laughs> มาถ่ายรูปกันค่ะ
เอาพ่อใคร
อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ
ก็จริงๆมีอีกเยอะนะครับ แต่เราปลูกได้สามต้นเองนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปลูกต่อไหมล่ะอ่า
<laughs> เอาพอแล้วค่ะเนี้ยก่อนเดี๋ยวดูดูน่องหน่อย
ฮะ
โอ้โห
ดูต้นกล้วยเรา คิดว่าไม่รอดนะฮะงามแล้วนะครับ
อืม
อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าเด้อ
ว้า เป็นกล้วยน้ำว้า